โอเคเติมน้ำ
อยากจะลุ้น ทุนก็มี ทำไม่ดีมีแววจะจอด เสี่ยงนะครับ ทำไม่เป็น มีเปอร์เซ็นต์โดนแซวตลอด
ครั้งแรกของการชงครับ ขึ้นเกมมาแค่ 5 บาร์ ส่วนกาแฟเอาลืมกดหยุดเวลา น่าจะอยู่ประมาณที่ 30 วิ แล้วก็ผมเอาอยู่ที่ 60 ได้เท่านี้ กาแฟ 19.8 กรัม น้ำไม่ได้ตวง ได้ประมาณนี้ ครับ อันนี้คือกาแฟที่ได้นะครับ อาจจะบดเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเบอร์บด ส่วนอันนี้กาแฟที่บดนะครับ 19.8 กรัม อันนี้น้ำที่กดออกมา ที่เหลือ โอเคของครับ ครั้งแรกในการบด ในครั้งแรกในการชงครับ ใส่ลงไป เบอร์บดเบอร์ น่าจะเบอร์เกือบ2ครับ เริ่ม เดี๋ยวผมตัดคลิปไปแล้วครับ กดก่อน จาน เรียกว่าจานไหมเรียกว่าแหวน ครับผม โดนน้องหลอกให้ซื้อ ซึ่งทางเครื่องก็แถมตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเขี่ย เขี่ยเขี่ยเขี่ยโอเค พอเขี่ยเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะใช้ตัวแทมนี้แทมลง อันหมุนผมไม่มีนะครับ พอดีสั่งมาแล้ว แต่ของยังไม่มาส่ง โอเค เพิ่งสั่งได้ 2 วันก่อนนะ ของยังไม่มาส่ง ก็เลยต้องแทมลงไปเลย โอเค นี่คือหน้าตาที่แถมลงเรียบร้อยนะครับ โอเคล็อกตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ บอกที่2ก็ บอกเริ่มเย็นแล้วครับ โอเค น้ำที่ใช้เดี๋ยว <coughs> น้ำที่ใช้ตอนนี้ตั้งอยู่ ที่ 62เดี๋ยวปรับขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวปรับขึ้นเป็นสัก 95 แล้วกันนะครับ รอบนี้เยอะหน่อย 64 นะครับ จบที่ เกือบนาทีเลย ลืมหยุดด้วย โอเค ก็ นะครับกาแฟ
สุดไกลตาฟ้ากว้างใหญ่เพียงใด ส่งดวงใจถึงกัน ไม่มีใดใดใครมาหยุดยั้งหัวใจห่วงหา